บอกนะ นับไปเรื่อยๆ อยู่นิ่งๆ เมื่อเราปฏิบัติ บำเพ็ญเพียร พิจารณาดูกาย ดูจิตตนเอง เมื่อนั่งไป เรารู้ เราเจ็บ เราเมื่อย เราคัน อาการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ทนได้ไหม เราจะผ่านมันไปได้ไหม เมื่อคันเราต้องเกาไหม ลองอยู่นิ่งๆแล้วไม่เกามันสิ เมื่อเป็นเหน็บชาเราต้องขยับขาไหม ลองวางเฉยดูสิ ให้รู้ว่ามันเป็น แล้วเดี๋ยวมันก็หายไปได้ มันเป็นการฝึกกายและจิตเรา ให้ผ่านกับอุปสรรคในปัญหาที่เราเจอในโลกภายนอก อันนี้เราอยู่ในภายในกายและจิตเรา เราอยู่กับตัวเราเอง แต่เมื่อเราก้าวไปอยู่โลกภายนอก เราต้องเจอคนมากมาย หลากหลายความคิด หลากหลายนิสัย ร้อยพ่อพันแม่ คนต่างๆ มาทำให้เราสุขและทุกข์ เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเราฝึกกายและจิต การปฏิบัติตนอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เรามีความอดทน และมีใจที่ตั้งมั่นในการปฏิบัติทำความดี โดยไม่ย่อท้อ เพราะเราเชื่อมั่นว่าความดีจะหนุนนำให้ชีวิตเรามีความสุข ความเชื่อจะนำพาให้เราพบความสำเร็จได้ ถ้าเชื่อในสิ่งที่ดีและถูกต้อง เพราะฉะนั้นแล้ว มั่นใจและมั่นคง มีสติใช้ปัญญาพิจารณา รู้ผิดชอบชั่วดี รู้บาปบุญคุณโทษ รู้ในสิ่งที่เรากระทำดีหรือชั่ว อย่าหลงผิด อย่าเข้าข้างตนเองในสิ่งที่ทำไม่ดี ถ้าเรารู้ว่าอะไรไม่ดี พิจารณาแล้วแก้ไข อย่าแก้ตัวนะลูกนะ วันนี้ก็ขอให้ตั้งใจ และก็บวชใจ พิจารณากายและจิตตนเองให้มากที่สุด สาธุ